ครูอาจารย์และเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวพนาภาตาสาย
กับผมนายวรายุทธบัวทอง
ดิฉันนางสาวจุฑามาศคงทิพย์
ค่ะวันนี้พวกเราสามคนนะคะ ก็จะมาอภิปรายในหัวข้อเรื่อง การป้องกันคำพูดที่จะนำมาพูดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ การป้องกันหลงลืมคำที่จะพูดนะคะ คนเรานะคะ มักจะลืมคำพูดที่ตัวเองจะนำมาพูดนะคะ อาจจะเกิดจากการเตรียมตัวไม่ค่อยดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววิธีป้องกันการหลงหลงลืมลืมๆนะคะ โดยการจดโน้ตหรือจดสคริปต์สั้น ๆ หรือหัวข้อใหญ่ที่เราจำเป็นที่จะต้องมาพูดมาคุยค่ะ
ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการทำสมาธิให้นิ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้จำเนื้อเรื่องที่เราจะออกมาพูดได้แม่นยำมากขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะพีทน้ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะก็จะมีการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
น้ำพีท
ว่าไงออย
ว่าไงออย
พรุ่งนี้ออยต้องขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์ออยยังไม่รู้เลยว่าออยจะพูดถูกไหมวันนี้ออยจะมาพูดให้น้ำกับพีทได้ฟังนะ
พูดมาเลยออย
ได้จ้า
เรียนคณะครูอาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวพนาภาตาสาย วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง รักป่า รักน้ำ
ออยเป็นอะไรไปหรือเปล่า
ออย
ออยจำไม่อะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะพีทน้ำออยต้องมี
อ๋อ
วิธีแก้ไขปัญหานี้ยังไงอ่ะ
งั้นพีทมีวิธี ออยต้องทำสมาธิให้นิ่งกว่าเดิมนะ แล้วออยก็ต้องฝึกทำสมาธิเพื่อที่ออยจะได้จำเนื้อเรื่องที่จะมาพูดได้
อ๋อออยเข้าใจแล้วพีท
ใช่แล้วแล้วถ้าออยหรือไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยออยก็ทำสมาธิให้มั่นคง หรือไม่ก็ออยก็จดสคริปต์ไว้ก็ได้สคริปต์สั้นๆ หรือหัวข้อที่ออยจะมาพูดจะมาคุยไง
อ๋อออยเข้าใจแล้วน้ำพีทเดี๋ยวออยจะนำคำที่น้ำพีทบอกมาไปปรับปรุงนะ
ได้ออย
ได้จ้า
ขอบคุณนะที่ให้คำปรึกษาออย
จ้า ค่ะสรุปนะคะ บทละครที่เพิ่งจบไปนะคะ เป็นละครที่หลงหลงลืมลืมๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนใดที่ไม่อยากที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ ทางเราก็จะมีวิธีการป้องกันการหลงหลงลืมนะคะ โดยการจดสคริปต์หรือทำสมาธิให้มั่นคงนะคะ จะทำให้เราเกิดการไม่หลงหลงลืมลืมๆได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คนคนที่จะออกมาพูดนะคะ ต้องกะเตรียมตัวทำการบ้านให้พร้อมนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ แล้วก็ทำหัวข้อทำความรู้เกี่ยวกับหัวข้อนะคะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือเราต้องมีสมาธิตลอดเวลาเพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมเนื้อเรื่องที่เราจะพูด และเราก็จะได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสามคนขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ